ลูกกินนมแม่แล้วลูกท้องอืด ถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นฟอง ถ่ายเขียว ถ่ายบ่อย มีมูกปน อาจเพราะว่าลูกกินนมแม่แล้วได้แต่นมแม่ส่วนหน้าก็เป็นได้ค่ะ นมแม่จะมีสองส่วน คือนมแม่ที่ไหลออกมาหยดแรกๆสีใสๆ อันนี้จะเรียกว่านมแม่ส่วนหน้านะคะ ส่วนประกอบหลักๆ คือน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำตาลแลคโตส ถ้าลูกค่ะดูดเต้าแล้วดูดสั้นๆ แค่ ห้า นาที หรือคุณแม่ปั๊มนมนานๆ ปั๊มออกมาน้ำนมใสจองเลย อันนี้อาจจะได้รับแต่นมแม่ส่วนหน้า ซึ่งมีน้ำตาลแลคโตสเยอะ ลูกกินเข้าไปอาจจะมีผลทำให้ลูกค่ะท้องอืดนะคะเนาะ ถ่ายบ่อย ถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นฟอง ถ่ายเขียว หรือว่าถ่ายบ่อยจนมีมูกปนได้ ถ้าคุณแม่เจอว่าลูกขับถ่ายแบบนี้จะดูแลลูกอย่างไร ถ้าในช่วงที่คุณแม่เจอว่าลูกค่ะท้องอืดนะคะ ถ่ายเหลว ถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นฟอง ถ่ายเขียว ถ่ายมีมูกปนแบบนี้นะคะเนาะ ถ้าน้องค่ะดูดเต้า แนะนำให้คุณแม่ค่ะ อาจจะบีบนมด้วยมือนะคะ ออกไปก่อนสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแบบนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เอาลูกมาดูดนมเต้าเพื่อให้ลูกได้รับนมแม่ส่วนท้าย ถ้าน้องค่ะได้รับนมแม่ส่วนท้ายหรือว่านมส่วนหลังนะคะ ในช่วงนี้ก็จะช่วยทำให้การขับถ่ายของน้องนะคะ เป็นเนื้อเพิ่มมากขึ้น ทำแบบนี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ จนอาการขับถ่ายของน้องค่ะ กลับกลายเป็นปกติแล้ว คุณแม่ถึงค่อยให้น้องค่ะ ดูดเต้านมนะคะ ให้ได้เต้าละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สองเต้ารวมกันให้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ถ้าคุณแม่คนไหนค่ะ เป็นคุณแม่ปั๊มนมนะคะ ก็จะต้องเน้นย้ำปั๊มนมให้บ่อยเลยทุก สาม ชั่วโมงนะคะ ในช่วงแรกที่ปั๊มนมออกมา ก็จะเห็นว่าเป็นนมส่วนหน้าเนาะที่มีสีใสๆ เมื่อไหร่ที่สังเกตเห็นว่าน้ำนมเริ่มข้นขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนขวดนะคะ แล้วก็รองนะคะ เป็นนมส่วนท้าย แล้วก็เอานมส่วนท้ายที่ข้นๆนี้นะคะ ให้ลูกกินประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ทำแบบนี้การขับถ่ายของน้องก็จะค่อยๆเป็นเนื้อแล้วก็ถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ เก็บรักษาคุณภาพน้ำนมแม่ให้มีคุณภาพนะคะ ส่งตรงถึงปากลูกนะคะ การเลือกใช้ถุงเก็บน้ำนมนะคะ ก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก จะเลือกใช้เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ แบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ราคาสบายกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นถุงเก็บน้ำนมแบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะ พิกัดถุงเก็บน้ำนมแม่นะคะ จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปของแม่โบค่ะ